เหนื่อยมาก บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายพี่ฮั่นวันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์เพราะว่าอุบัติเหตุเนาะ
เจอกันนะครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
พี่ฮั่นสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ฮั่นบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พี่ฮั่นเจอกันพรุ่งนี้นะ
สวัสดีครับ
พี่ฮั่นพี่ฮั่นขอภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอขอพี่แอบทำข่าวสองวิว่ามาแล้วอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ถ่ายตัวเองด้วยตามสเต็ป
มา อ่า
ตัวฟูมาก
ไม่ฟูหรอกน่ารัก
หรือถ่ายกับถ่ายไปทางนี้ไหม
ได้ อ่ะทุกคนถ่ายรูปกัน
มือเราไม่ถึงแล้วสิพี่ฮั่น
ถ่ายรูปกล้องพี่เดียกล้องพี่เดีย
มาพี่แจ็ค แฟนคลับพี่แจ็คแฟนคลับพี่แจ็ค
ไม่ก็เจอกันบ่อย
ขอบคุณครับเจอกันนะครับ
เจอกันนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้ไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนอะคะ
อ๋ออ๋อ
รัชดารัชดาพี่แจ๊ค